นะครับผมก็ จ๋า นะครับผม วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ น้องๆเด็กๆมาหลายคนมากๆนะครับซึ่งพี่กันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนานๆทีจะเจอน้องๆเยอะๆแบบนี้นะครับก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา นะครับเพราะว่า วันนี้จะมีพี่ๆที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยนะครับใช้คำว่าพี่ๆแล้วกันนะครับจะได้ดูแบบว่าเป็นกันเองนะครับผม ก็วันนี้ได้ข่าวว่ามีการประกวด Singing Contest ใช่ไหมครับ นี่แสดงว่ามีแฟนคลับของคนมาประกวดใช่ไหมฮะ มาดูพี่กันเหรอ ก็ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับก็จะบอกว่าดีใจนะครับที่มีทาง City Mall เนี่ยได้มีการจัดให้มีการประกวดร้องเพลงขึ้นเพราะว่าตัวกันเองเนี่ยก็เป็นคนที่เติบโตกับการประกวดเหมือนกันนะครับ The Star เป็นเวทีที่ทำให้ตัวกันเองมีวันนี้ครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่า สิ้นเดือนนี้นะครับจะมีการประกวดอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจในการร้องเพลงหรือว่ากล้าแสดงออกครับให้มาประกวดกันเยอะๆครับเพราะว่าการประกวดเนี่ย อาจจะทำให้เราเนี่ยมีวันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผมใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องสาวน่ารักคนนี้จะมีโอกาสได้ขึ้นมายืนบนเวทีกับพี่กันอย่างนี้ก็ได้ นะจ๊ะ นะครับผมสำหรับใครที่มีความฝันทุกคนต้องมาเพลงต่อไปครับเพลงนี้ เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆบอกกับคนที่มีความรักแบบ จากนี้ไปจนนิรันดร์ครับผม มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จะเป็นคนเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันไม่รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไรช่วยกัน ฉัน ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ขอเสียงให้กันนภัทรหน่อยครับ คนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไปช่วยกัน ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย สวัสดีทุกคนครับ ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย I love you. โอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม นะจ๊ะ